ที่สนใจเติมทองแบบราคาถูกนะฮะให้ทักไปที่เพจ Over Top Up นะฮะเติมแบบ ID Pass ปลอดภัยไม่โดนแบนแน่นอนนะครับผม ก็สามารถกดลิงก์เพจใต้คลิปนี้ได้เลยนะฮะ
โอเค สวัสดีครับผม อยู่กับผม TTKT Studio นะ เกมอัปเดตมาแล้วนะครับผม โอเค eFootball 2024 ซีซั่น3 นะฮะ โอ้โห ก็จะเป็น AC กับ Inter เหมือนเดิม นะสองทีมเหมือนเดิมจากอิตาลีนะครับผม โอเค login แคมเปญ2,000 eFootball Point นะครับผม 2,000 eFootball Point เปิดฟีเจอร์ฟรี Showtime สิ เปิด Showtime ฟรี 15,000 GP โอเค โอเค ประมาณนี้ ไม่มีทอง ไม่มีทอง ของฟรีเพียบเลยนะครับรับหมดเลยแล้วกัน รับหมดเลยแล้วกันนะขอ เฮ้ย ดีดีดีเดี๋ยวหน้าต่างมันเปลี่ยนไปนะ หน้าต่างมันเปลี่ยนไปนะนะครับผม มันเปลี่ยนไปนะ มันแปลกตานะ แมตช์นี่คือ เฮ้ย ชิบหายแล้วไง ชิบหายแล้วไง แมตช์เหรอมันมีเยอะว่ะ Dream Event PVP Event เหรอ อันนี้คือ โห ต้องศึกษาใหม่พอสมควรนะ อันนี้แจกทองแน่ๆ ใช่ไหม อันนี้น่าจะ50ทองใช่ อันนี้น่าจะ50ทองนะ อันนี้เหมือนแจกกิจกรรมทั่วไปแหละนะครับผม กิจกรรมทั่วไป เป็น3 3 vs 3อ่ะ3 3 3 3กับ3อ่ะนะครับผมเล่นกัน3คนอ่ะนะอันนี้ Challenge Event อันนี้แจกอะไร เฮ้ยนี่ก็50ทองเหมือนกัน สวย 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 สวยนะ แล้วอื่นล่ะ แล้วอื่นล่ะ Event eFootball League อ๋อ มันอยู่ในนี้หมดเลยว่ะนะ eFootball League อยู่ในนี้หมดเลยนะ eFootball League โอเค eFootball League หน้าตาเหมือนเดิมนะครับผม หน้าตาเหมือนเดิมนะ เปลี่ยนหลายอย่างอยู่ว่ะนะเปลี่ยนหลายอย่างเลยว่ะ Friend Match ก็อยู่ในนี้นะนี่คืออะไรวะ นี่ไม่รู้เหมือนกันนะQuick Match พวกนี้น่าจะเป็นเล่นแบบเล่นแบบเล่นเฉยๆนะ แบบไม่มีข้อเสียไม่มีอะไร ไม่มีแบบรางวัลอะนะแบบนะฮะโอเค My League คืออะไรอะเฮ้ยเดี๋ยวนะ Start Villarreal เลือกทีม My League คืออะไรอะ อย่าบอกว่าลีกอันนั้นนะ จะบอกว่าเป็นลีกแบบนั้นนะ แบบในชีวิตจริงอะแบบลีก38นัดอะเฮ้ยเหมือนจะใช่ด้วยนะ เฮ้ย เฮ้ย เหมือนจะใช่ด้วยนะ ใช่ปะวะ โอ้โห ดีนะดีนะ แล้วไอเงิน M นี่คืออะไรวะ เงิน M นี่คืออะไรอะ โอ้โห M point item อ๋อ มันใช้เลขได้ ใช้เลขพวก EXP อะไรอย่างเงี้ย นะครับผมเฮ้ยอีเวนต์นี้อันใหม่นะ เดี๋ยวค่อยว่ากัน นะ อันนี้ใหม่ อันนี้ใหม่ อารมณ์คล้ายๆ นี่ไง ตามคาดแล้วผมเป็นลีกฮะ เป็นลีกเหมือนพรีเมียร์ลีก ลาลิก้าอะไรอย่างเงี้ยแหละให้เล่นไป นะครับผม โอเค โอเค ทูเมดเหรอ ถ้าเราทูเมดเนี่ย อ๋อ อ๋อ นะ อ๋อ โอเค เลือกระดับความยากได้ นะ เอาไว้ก่อนแล้วกัน ค่อยว่ากัน ค่อยว่ากันนะ My League นี่น่าสน น่าสน Event AI Event AI Automatic ได้ อันนี้เปิดฟีเจอร์เขียว โอเค อันนี้โอเค เอาเริ่มจะเข้าใจแล้ว นะ เริ่มจะเข้าใจแล้ว อันนี้ เหมือนก่อนแหละ แค่เปลี่ยนหน้าต่างไปเฉยๆ อันนี้ โอเค เหมือนก่อนแหละ แค่เปลี่ยนหน้าต่าง นะครับผม แต่ที่มาใหม่ก็คือ My League นะ ที่มาใหม่ก็คือ My League ไม่ใช่ eFootball League แต่คือมันคือ My League แบบ Premier League นะครับผม ซีเรียอาอะไรอย่างเงี้ย นะฮะ อันนี้คืนใหม่ นะครับผม ตัวนี้คืนใหม่ ถ้าเราจะเปลี่ยนทีมได้ปะวะ หรือว่าเลือกแล้วเลือกเลยวะ Setting เปลี่ยนทีมไม่ได้ โอ้ยได้ เปลี่ยนได้ เปลี่ยนได้ แต่อาจจะเสียแต้มหรือเปล่านี่ไม่รู้นะ นะครับผม โอเค โอเค อีเวนต์ ประมาณนี้ ประมาณนี้ก็แปลกตาไปพอสมควร แปลกตาไปพอสมควรนะครับผม แปลกตาไปพอสมควร โอเค นะ อันนี้คืออะไรวะ สีเหลือง สีเหลืองนี่ เดี๋ยว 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 คืออะไรอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ เฮ้ย อะไรอ่ะ เฮ้ย เอ้า ฮะ อะไรวะ ให้ยิงจุดโทษ ได้ ยิง ปัง เข้าแล้ว เข้าแล้ว โอเค ให้เล่นเป็น step เหรอ ได้ 1,000 อ๋อ เหมือนรางวัลจะเป็นเนย์มาร์หรือเปล่า นะครับผม เหมือนรางวัลจะเป็นเนย์มาร์หรือเปล่า ลองเน็กไปก่อนแล้วกัน นะ ลองเน็กไปก่อนแล้วกัน อ้าว เชียร์แล้วไง หมดแล้วเหรอ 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 ให้อะไรแค่นี้ หรือว่าเป็นบางวัน ให้เป็นแบบ หรือว่าต้องกดตัวนี้ กดอะไรไม่ได้นะ อ๋อ เป็นบางวันหรือเปล่า แล้วก็เป็นแบบทุกวันหรือเปล่า วันละ รอบหรือเปล่า นี่ไง เนี่ย หรือเปล่าวะ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ นะครับผม ไม่แน่ใจเหมือนกันดีค่อยว่ากัน นะ แต่เนย์มาร์เนี่ยแน่ๆ เนย์มาร์มีในอีเวนต์นี้แน่ๆ นะ มีแน่ๆ มีแน่ๆ แต่ถ้าเราจะเล่นเนี่ย เราต้องรอเหรอ ต้องรอเหรอ ต้องรอเหรอ ไม่แน่ใจนะ แต่อาจจะให้เล่นทุกวัน อาจจะเล่นทุกวันนะครับผม ตัวนี้ ค่อยว่ากัน โอเค นะ รับของก่อนแล้วกันนะ รับไปเมื่อกี้ รับอีกแล้ว มา โอเค โอ้โห เกมเด็ดมาก็บึ้มบั้มเลยว่ะ ของเยอะจริง นะ ของเยอะจริง ซีซั่น3 Kick Off ไม่น่ามี เฮ้ย มีทองด้วยนะ มีแจกทองด้วยนะ นะครับผม โอเค มีอะไรอีกไหม เฮ้ย หน้าตามันก็ไม่ค่อยคุ้นอะนะ ไม่ค่อยคุ้นกันสักเท่าไหร่ Match Pass Match Pass เนี่ย ราฟาซิวา ก็ไม่น่าเลขเหมือนเดิม ไป แพ็คนักเตะกันดีกว่า เนี่ย แพ็คนักเตะรู้สึกว่าจะมาเยอะพอสมควรนะ เนี่ย รู้สึกว่าจะมาเยอะพอสมควร ที่เห็นใหม่ๆก็คือหน้าต่างใหม่ นะ มีไมลีกเข้ามาแล้วก็ไอตัวเมื่อกี้ที่เป็นเนย์มาร์นะ เปิดฟรี1ครั้งสำหรับ Showtime นะครับผม Showtime เปิดฟรี1ครั้ง โห 1ครั้งเหรอ ถ้า1ครั้งได้เลยได้เจียมมากเลยนะ แต่การ์ดสวยมาก ทำมาแบบ โอ้โห นะฮะ ดุดันนะครับผม การ์ดดุดัน นะฮะ ฟีเจอร์เขียว นะ โอเดกาด96 นะ โอเดกาด96 โอเค มีเจ้าฟลิก นะครับผม บิราฮิม ดิอาร์นะ โอเค เจียมๆอยู่นะ ฟีเจอร์เขียวรอบนี้ ฟีเจอร์ม่วง ฟีเจอร์ม่วงมีใคร แต่ฟีเจอร์ม่วง overall ไม่เยอะกว่า นะ มีคันชิโร่ มีโฟเดน 94 เท่านั้น นะ โอ้ย มีปาสด้วยนะ นะ นิโคปาส โอเค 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 ตัวที่ใช้ดาวในการแลกมา อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย ลีกเนี่ยเจลีกเจลีกก็มี เจลีกมีไทยเปล่า เจลีกมีนักเตะไทยหรือเปล่า เช็คเช็คเช็ค เช็คเช็คเช็ค ไม่มี มีญี่ปุ่นหมดเลย มีฝรั่งเศสคนหนึ่ง นะครับผม โอเค โอเค นะ นี่ Club Icon เป็นพื้นหลังที่ผมไม่ค่อยชอบสักเท่าไหร่ มันไม่สวยอะนะแต่เดบรอย96ว่ะ แต่เดบรอย96ว่ะเชื่อต้องเอาว่ะ เดบรอยต้องโดนว่ะ นะฮะโอเค นะครับผมโอ้ชุดนี้เจี่ยมนะรอบนี้ถือว่าดีสำหรับตัวที่ใช้ดาวแรกนะมี 96 มาให้แลก1คน นะฮะ มี 96 มี 92 มีโอ้โห นอกจาก 96 ที่มาแล้วก็นะ แต่ก็โอเคมีเดบรอยนะเดบรอยเนี่ยต้องแลกต้องเอานะครับโอเค ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมคลิปนี้จะยาวไปแล้ว นะยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะฮะ คลิปนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย let's go.